โอ้ เห็ดระโงกครับไข่เลย โอ้ สามสี่ไข่งามเลยนี่พี่น้อง สุดยอดเลยนี่ ไข่ดินเหนียว สะอาดสะอ้านครับ อ๋อพี่น้องไข่นี่นะไข่โทนๆเลยครับ ไงแท้ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับมื้อนี้พบพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาแบบ ค่ำๆมืดๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เวลาของพวกเขานะครับยามเว้นต่างคนต่างมีงานเนาะครับเนาะก็หลังจากที่เก็บเห็ดผึ่งขมมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็ได้เวลาขึ้นมาเลาะเบิ่ง เห็ดระโงกครับพี่น้องมาลุ้นกันเบิ่งว่าสิมาบ่มานี่ครับทีมงานคนแรกเฮาบ่าวตัว
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับบ่าวบอยบ่าวบอยรายงานตัวนะ
สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
FC คิดฮอดหลาย
มาแล้วมือเนี่ย
คุณครับอีกคนหนึ่งเป็นบ่าวเพชร
สวัสดีครับ
มื้อนี้นาลูกจ้างบ่ได้มาเด้อครับเด้อนาลูกจ้างเวลาบ่ว่างครับนี่ครับ เฮากะสิเข้าไปเลาะเบิ่งครับสิมาบ่มาจังได๋กะไปลุ้นกันเลยครับพี่น้องโอ้ เห็นยังบ่ครับพี่น้อง <laughs> ตั้งตกงงเลยเอ้าพอแล้วครับ3ดอกแรกแหกหมานเฮาเห็ดระโงกครับโงกขาวบักยางใหญ่เลยครับ โอ้เห็ดหมูนี่พี่น้องบานหมดเลยครับนี่ เน่าครับเอาบ่ได้ครับ พอ จ้ะครับเน่าเห็นบ่พี่น้อง มีแต่ดอกเน่า โอ้ยังอยู่ สองดอกนี่นะครับนี่ยังอยู่สองตุ่มนี่ เสียดายนะพี่น้องเนาะมันลอยออกครับเฮาบ่ฮู้ครับเห็ดออกแบบใดเนี่ยมื้อเนี่ย เห็ดชุดนี้ออกแปลกๆครับมื้อนั้นมาก็ห่างๆครับ อีกดอกนึงครับ ส่วนไม้ของเฮายังบ่บอกนะครับเด้อเฮาสิบอกกลางๆคลิปครับ เบิ่งสองไข่นี่พี่น้อง แปลกครับแต่ว่าคือบ่ทันพ้อหมู่ใหญ่คือบ่ทันเขาเจ้าครับ มอไซค์จอดเต็มเลย <laughs> แสดงว่าเขาเจ้ามันก็เฮาเนาะ <laughs> ป๊าดเห็ดดอกนี่แหมพี่น้อง <laughs> บานใหญ่แท้เข้าตาได้บ่นี่ โอ้นี่สวดหนึ่งตูมหนึ่งงามๆครับพี่น้องโอ้เห็ด บ่เป็นมุยครับ <laughs> พ่อมองละดอก เห็นไหมครับ หลังดันดินขึ้นเลย พ่ออีกแล้วครับพี่น้องแต่ว่าดอกนั่น เน่าแล้วครับเอาบ่ได้ โอ้บางสามดอกงามๆเลยครับเนี่ย บานเนาะสิบ่เอาฐานเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่เอาจักเที่ยอยู่แล้วล่ะครับบานปล่อยมันเป็นเชียนี่เนี่ยดอกจังซี่เอาฐานยากเฮาก็บ่เอาคือกันครับ ดอกนี้คือทรงงามแต่ละพี่น้อง นี่สองไข่ครับงามเลย ครับ <laughs> อย่างงามเลยดอก โอ้ครับยางมาพ่อกันพอดีโอ้บ่าวบอยพ่อครับโอ้จะไข่เด้อบ่าว
ห้า
เอาเก็บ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 
อุ้ย
โอ้กำลังงามเลยเนาะ โอ้เห็ดยังมางามเลย
โอ้งามคือคนเจ็บนี่แหละเนาะ
<laughs> โอ้หาไข่ไว้เด้
หาอันแต่อันหนึงมันลอยมันโดนกินเนาะ นึกว่าจะลอยเขาหักขาไปทีแรก
แต่ว่ายอมรับว่ากิโลละดอกอันนี้ยางมาแล้ว5 โลนี่ <laughs> มาก็มาพอ5 ดอกนี่แหละ <laughs> บ่าวบอยว่า <laughs> เบิ่งผลงานบ่าวบอย โอ้ผลงานตายไงเนาะทั่วดากตาเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องหมานเติบอยู่ เฮามื้อนี้บ่ได้เอาหน่วยใหญ่มาดอกครับอันนี้กระตาเลาะนี่บ่แม่นกระตาเก็บ ต่างว่าเลาะเบิ่งออกบ่ <laughs> นี่ก็สิเริ่มหาไอ้ หม่องผูกเป นอนแล้วครับนอนเก็บแห้งไว้เฮ็ดงาน แล้วก็ขอนแก่งจังสิพากันลุก ไต่ลุกซ่องอีกเทื่อนึง ไปของบ่าวเพชร โอ้บ่าวเพชรก็ได้แกงนึงแล้วล่ะบ่าวตัวหายเลยหลงฝูง <laughs> จักไปทางไหน
สงสัยหลง ไปเขาว่าเป็นฝูงเจ้าของดิ
คนหลายๆสงสัยไปน้ำเขาแล้วล่ะครับบ่าวตัวก็ได้
ขาดหลาดได้ดิ
ตอนนี้ก็ตี 5แล้วครับ ลุกขึ้นมาส่อง ต่อ แล้วก็หาอวยกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อไข่นี่ไหม จูมนี่ไหม สุดยอดเลยครับ อีกดอกหนึ่งงามๆครับ คือมีดอกเดียวนะพี่น้อง คือบ่มีหมู่ ละโงกเหลืองครับ ละโงกขาวยังบ่ทันพ้อจักดอกเลยพี่น้อง เอ้ย เห็ดละโงกขาวครับ เห็ดละโงกเหลืองบ่ทันพ้อจักดอกเลยครับ อ๋อ พี่น้อง ไข่นี่นะ ไข่โทนๆเลยครับ ใหญ่แท้ เอาพี่น้องสิบ่ได้เปลี่ยนแผนแต่บ่ครับ เห็ดละโงกหายากนี่ครับ เห็ดเผาะถืกฝนแล้วมัน ไหม้ลอยขึ้นมาเลยครับ <laughs> เบิ่งพี่น้อง อันทัพพีก็บ่ได้เอามาทำไมมื้อนี้ ป๊าด เป็นกองเลยนะครับ เฮาก็เก็บมาแหน่อยู่ครับ อันหม่องใดเฮาเห็นเฮาก็เก็บมาแหน่อยู่ ป๊าด เบิ่งดอกนี่ เก็บใส่ถุงพลาสติกมาแหน่อยู่ เดี๋ยวครับ หม่องนี้ กำหนึ่งเด้ <laughs> โอ้ สิได้หาเห็ดเผาะแล้ว บ่าวว่าเห็ดละโงกมันคือห่างกันแท้ ย่างจนลืมกว่าอีพ้อแต่ละดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกละโล <laughs> ย่างเลยดอกละโลพี่น้อง บ่ได้อัน เห็ดดอกใหญ่เลยครับ โอ้ เนี่ยครับ เขาเก็บมา ได้หลายเลยเด้ <laughs> ก็ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันแจ้งดีก็เลยได้ใส่ไฟนี่ โอ้ มันก็เห็นดีเด้อล่ะ ยามคืนก็ได้ ไข่งามๆเลยครับ เห็ดเผาะ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้อง ตอนนี้กะแจ้งแล้ว แจ้งหูแจ้งตาเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮามาหาตอนแลงแล้วก็นอนพักแล้วก็ตื่นขึ้นหาก่อนแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็ดละโงกค่อนข้างที่สิห่างครับ ห่างมากเลย ขนาดแต่ละคนมามื้อนี้นี่ โอ้ ถือว่าฮู้หม่องอย่างคักเด้นี่พี่น้อง <laughs> บ่าวเป็ดกับบ่าวบอยกำลังเก็บไฟกันครับ เบิ่งผลงาน โอ้ นี่ของบ่าวเพชรนี่ โอ้ ตื่นขึ้นได้เพิ่มขึ้นมาหลายดอกอยู่เนี่ย เห็ดละโงกนี่ วันนี้เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ เฮาเห็นเห็ดเผาะเฮาก็เอาเนาะ <laughs> อันนี้ของเฮาตื่นขึ้นมาได้บ่กี่ดอกดอกพี่น้อง ตามในคลิปละ นี่ของเฮา นี่ของบ่าวบอยตาใหญ่ อู้ ตาหน่วยใหญ่ๆยังขึ้นมาหลายเลยครับนี่ คันใส่หน่วยของเฮานี่ เต็มแล้ว <laughs>
สองลูกยังมาเท่า
ตัวนี้ก็นั่งเช้าเมียกินขนมกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนั่งจากไว้เฮากะสิ
หนึ่งหลาย
น่าจะหาเห็ดเพาะครับ แกงออก
เห็ดระโงกห่างโพด
แม่น
น้ำบ่ไหว
ส่วนเบาตัวยังบ่ทันเห็นหน้าเนาะหายไปเลยอ่ะ
หายสาบสูญไปเลย จังไหนบุ
กลับบ้านเหรอวะ
ซ่อนกับบ่ได้เอามาพี่น้องเอามือขวดเอาก็ได้หรอกครับเพราะว่ามันลอยอยู่แล้ว ฝังดินอยู่แบบนี้เลย เห็ดเพาะ ออกโดนครับออกมาหลายมือแล้วมันคล้ายๆว่ามันออกมาเป็นชุดนะพี่น้อง ชุดออกก้อนออกหลังนะ เดี๋ยวครับ โอ้ อันนี้แหละของเสียบคือกันไปแกงที่เห็ดระโงกอีกตัวพี่น้องมื้อนั้นบ้าวแกงใส่อู้ มันเสียบดีครับเห็ดเพาะกับเห็ดระโงกแกงใส่กันนี่อู้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดารสชาติสุดยอด ลาบงัวคิดสายปุเละ หุ่นไข่หนึ่งครับ ขอขาวจั่วเลยพี่น้อง โอ้ว่าแต่เห็ดเพาะ ไข่เห็ดระโงกยัง โอ้ครับได้เก็บเอาก่อน ไข่น้อยๆที่ ปกไว้ก่อนครับ โอ้เฮาว่าตั้งแต่เห็ดเพาะแม่พี่น้อง อันนี้มิดถึกแล้วสงสัยสิได้เอาครับ ปกไว้ก่อนเนาะพี่น้องเอาหามือละมือหน้าได้มาเอา โอ้ครับพ่อเห็ดระโงก <laughs> ตุ่มงามเลย ดันดินแตกๆเลยพี่น้อง โอ้แนมเห็นตรงมุงตะไกลเลยครับดอกนึง พอเห็ดอันใดเอาเห็ดอันนั้นครับ โอ้ เดี๋ยวครับ เพาะตัวเนี่ย ในนี่คือในยังแต่ กินได้อยู่ครับในนี่โอ้เดี๋ยว กัน นี่ครับพระกระเจ้าเคี่ยใบไม้ออก วันนี้มันถึกฝนนะพี่น้อง โอ้ไข่ใหญ่ดีครับ ไข่เห็ดปอมันใหญ่ใหญ่ ใส่เนาะเห็นแบบที่ทั้ง เก็บไปเก็บมาก็สิเต็มถุงยางแล้วครับเห็ดเพาะ บานนะครับดอกนี้ นี่มองละดอกครับเห็ดก็ได้ เห็นแบบๆครับได้บ่บู้นี่พี่น้องเราเบิ่งก่อนบานแล้วครับ คือมีดอกเดียว บ่มีลูก โอ้ น่าสิเป็นเชื้อครับ ต้องรักษาแล้ว เป็นเชื้อ เห็ดเพาะก็เริ่มหายากขึ้นครับหม่องนี้ มันหลายเป็นเดือนเนาะ หม่องละไข่สองไข่สามไข่ครับ อ๋อแนมเห็นแต่ไก่เลยครับ ต่างทรงโมงเลยเนี่ย ละโงกดอกเดียว ก็ยังดีที่มีให้เก็บนะครับเนาะก็ คิดว่าอีกบ่โดนครับน่าจะออกชุดใหญ่อ่ะ บ่กี่มื้อดอกพี่น้อง น่าจะเป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองครับหม่องนี้ เพราะว่าเห็ดระโงกเหลืองเคยออกหม่องนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้อง นะครับเห็นว่าจะออกเหลืองน้อยๆนะครับ ออกหมองใดออกหมองนั่นครับพี่น้องเห็ดหมองเก่าเลยเห็ดระโงก เอาพี่น้อง <laughs> แม่นยังเลยครับขาวๆนี่ โอ้ เห็ดระโงกครับไข่เลย โอ้ สามสี่ไข่งามเลยนี่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ มีไข่หน่อยพร้อมไข่หน่อยไข่หน่อยปลูกไว้ครับ โอ้งามครับ สุดยอดเลยเนี่ย ไข่ดินเหนียว สะอาดสะอ้านครับ เอามืองัดก็ขึ้นครับเนี่ย
โอ้ ทั้งเม็ดใหญ่
ครับพี่น้องกะได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะกะมาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาทั้ง3คนมื้อนี้เนาะครับเนาะมา4แต่ยัง3ส่วน <laughs> ไอ้บ้าวตัวนั้นโอ้ลอยกลับบ้านในยามใดก็บ่ฮู้ครับ เอาครับมาเบิ่งผลงานของเฮาก่อนเลยนี่ กะถือว่าพอได้อยู่ได้กินพอได้แกงอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็ดระโงกมันทรงสิออกห่างครับเนี่ย แต่ว่ามันก็ดอกงามอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยสิเป็นหมู่เพราะปานใดนะครับนี่เห็ดเพาะของเฮากะได้ไปปนกันเห็ดเพาะก็สิได้เป็นโลอยู่เนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งของบ่าวเพชรเนาะบาดเนี่ย โอ้บ่าวเพชรก็หมานครับหมานกว่าเฮาอยู่เพราะว่าตาใหญ่กว่าเฮาเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งของบ่าวบอยดูบาดนี่บ่าวบอยตาใหญ่ โอ้ดาพี่น้องโอ้ ขนาดตาหน่วยใหญ่ยัง เคิงอ่ะ <laughs> แต่เป็นหน่วยของเฮานี่โอ้บ่ต้องห่วงล้นครับ <laughs> บุญเบิ่งเห็ดเพาะก็ได้ถุงใหญ่กว่าเขา <laughs> คนหมานประจำทีมงานเนาะพี่น้องเนาะกะจะฟ้าบุรีกะตาเบาเด้อครับเด้อเห็ดมันหน่อยเฮาก็เอามาซ้ำนี่ละเดี๋ยว มื้อใดมื้อนึงตามันได้ล้นหน่อยนี่ก่อนเฮาสิเปลี่ยนใส่เปลี่ยนขนาดให้มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆตามเห็ดล่ะครับ <laughs> กะเห็ดก็ถือว่าออกห่างเนาะครับเนาะเห็ดไม้ก็ยังเป็นโคกสะพานหินกะบ่จำเป็นกะบ่ได้บ่ทันนี่อยากให้มาดอกพี่น้องเพราะว่ามันห่างอีหลีมาก็สิมันยางเมียครับขนาดพวกเฮา คิดว่าหู้มองดีเด้ก็ยังได้ประมาณนี้นะครับเอาครับสำหรับคลิปนี้เฮา3คนกะมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบาน้ำนี้ด้วยครับเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หานหมาน อ่ะ
ไอ้หน่อยขึ้นมาก่อนฮอแต่หัวคำนี่เบิ่งดูเบิ่งกระตายไงเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนจอด
บ่ได้
เอาเก็บเห็ดตั้งแต่คือใบอันนี้เตรียมกระตา
เอาใบสมเนาะบ่ได้เอาเห็ด
โอ้ได้เห็ดโอ้ไปได้ไข่ไงมาได้ใส่เนี่ย โอ้ได้อยู่นี่เบิ่งเห็ดพอนี่ ไปของเจวีอ่ะ โอ้เจวีก็หมาด้วยครับเนี่ย
มันอยู่มันอยู่จ้า
หมาอยู่โอ้กูน่าโอ้อย่างงามๆเลย ของบ่าวเพียว
ครับ
โอ้บ่าวเพียวไหนเบิ่งเห็นในบ่าวเพียว โอ้หมานอยู่นี่ว่าที่ย่างไปอยู่เสียงกับพวกดังกับหมดอยู่เลยนะน่าสินได้ปะ ได้ปะ
น้อยนะ
โอ้หมานกันทุกผู้ทุกคนอยู่เห็ดบ่เป็นหมู่เนาะ
เห็ดว่าเป็นโมโอ้หลายคนมันก็หลายโลได้ล่ะ
เห็ดออกบ่หลาย หลายคนก็หลายโลแต่บ่เห็ดว่า
เพราะตอนแจ้งมันได้ 2 โล
10 คนก็ 10 โลได้เห็ดอะ
ไปครับกลับบ้าน